สวัสดีครับท่านที่เคารพ รูปนี้คือสี่แยกท้องคุ้งนะครับ ท้องคุ้งก็มีปัญหารถติด ดอนหัวล่อก็มีปัญหารถติดนะครับ ชาวมาโป่งก็สู้ไม่ถอย ทำทุกทางช่วยหาทางออกอะ ทางหลวงก็ดีนะครับก็มาช่วย ตอนนี้เขาจะเปลี่ยนจุดเปิดจุดกลับรถเนี่ยถ้าเป็นยูเทิร์นกลับรถ พื้นราบเนี่ยมันจะยูเทิร์นได้ช้า ถ้าพูดถึงให้ดีก็ต้องเป็นเป็นยูเทิร์นยกระดับนะครับขอเปิดเป็นยูเทิร์นยกระดับ ใช้ยูเทิร์นยกระดับเนี่ยสองแห่ง ปิดไฟแดงได้สองแห่งนะครับปิดไฟแดงดอนหัวล่อกับ ท้องคุ้งนะครับใช้ยูเทิร์นใช้ยูเทิร์นยกระดับเนี่ยสองข้างเพราะ เพราะไฟแดงสองแห่งสี่แยกสองแห่งเนี่ยเขาห่างกันแค่ หนึ่งจุดเก้า กิโลเราตีไปสองกิโลก็ได้ เราทำยูเทิร์นห่างออกไปอีกข้างละห้าร้อยเมตร มันก็ มันก็สามารถยกเลิกไฟแดงได้สองแห่งนะครับ รถจะใช้ไฟแดงเนี่ยให้ใช้ ยูเทิร์นยกระดับข้ามได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับดูนะครับถนนเนี่ย ถ้าจะยูเทิร์นก็ต้องคอยไฟแดงจะเลี้ยวขวาก็ต้องคอยไฟแดง ถนนบายพาสถนนมอเตอร์เวย์สายเจ็ดเนี่ย ถ้าอยู่ข้างล่างไม่ว่าจะเป็นบ้านบึงชลบุรีพนัสชลบุรีเนี่ยเวลาไปถึงไอ้ถนนสองเส้นเนี้ยทางข้ามเนี่ย รถก็จะติดเพราะติดเลี้ยวขวา ถ้า ทำยูเทิร์นยกระดับเนี่ยข้ามถนนสายเจ็ดสองข้าง ให้รถเลี้ยวขวา เลี้ยว มันก็จะสะดวกเลยไม่มีติดเลยนะครับแยกบึงก็ไม่ติดเพราะตอน มันจะติดยาวไอ้ตรงใต้บายพาสก็ติดยาว ทำยูเทิร์นเกือกม้ายกระดับเนี่ยข้ามบายพาส ข้ามถนนมอเตอร์เวย์ ยูเทิร์นเนี่ยให้เลี้ยวซ้ายไปหนึ่งกิโลลักษณะที่เขียนแบบออกมาอย่างนี้นะครับตรงนี้มันเป็นไฟแดงให้ยกเลิกไฟแดง ให้เลี้ยวซ้ายไปกิโลหนึ่งแล้วก็ขึ้นยูเทิร์นยกระดับแล้วก็ กลับรถได้เลี้ยวขวาได้ข้ามแยกได้ แต่ตรงเนี้ยเขามีสะพานยกระดับอยู่แล้วอะมันก็ยิ่งสบายเลยมันแค่ทำยูเทิร์นเกือกม้าไม่ต้องเอาตัวใหญ่ไงเอาแค่เลี้ยวขวาอย่างเดียว ถ้าทำเลี้ยวขวาสองข้างได้ปัญหาไฟแดงก็ไม่มียกเลิกไฟแดงได้ เอ่อ ในท้องคุ้ง มันเป็นลักษณะเดียวกับระยองอ่ะทำสะพานข้ามแยก รถเลี้ยวขวาก็ยังติดเขาจึงมาทำยูเทิร์นสองข้างนี่แก้ปัญหาเด็ดขาดไม่มีรถติดเลย อ่าเหมือนแยกหนองปลือเนี่ย ถนนสามสี่สี่เนี่ยข้ามถนนสามสามหนึ่งก็ยังติดถ้าทำยูเทิร์นยกระดับข้างนี้ตัวหนึ่งข้างนี้ตัวหนึ่งยกเลิกไฟแดง ปัญหารถติดจะไม่มีเลยเพราะยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยเขามีคุณสมบัติพิเศษสามอย่าง ข้ามแยกได้กลับรถได้เลี้ยวขวาได้ เอ่อ ตอนนี้การพัฒนาถนนเนี่ยเราต้องเอาอย่างต่างประเทศนะครับ คือทำทางรองข้ามทางหลัก ถ้าเราทำทางหลักเนี่ยเราจะไปทำอุโมงค์บ้าง อย่างดอนหัวล่อเนี่ยจะทำอุโมงค์ ทำอุโมงค์มันกลับรถไม่ได้ เลี้ยวขวาไม่ได้ ข้างบนก็ยังติด แต่ถ้าทำยูเทิร์นเนี่ย เลี้ยวขวาได้กลับรถได้ข้ามแยกได้ ยกเลิกไฟแดงเลย ไม่ต้องทำอุโมงค์ ไม่ต้องทำสะพาน แล้วก็ราคาไป ดูใน Google เขาบอกประหยัด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าทำยูเทิร์นยกระดับเนี่ย อุโมงค์เนี่ย แพงกว่าอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเสี่ยงกับน้ำท่วมด้วย แล้วมีค่าบำรุงรักษา ถ้าทอด มอเตอร์สูบน้ำออกตันเมื่อไหร่น้ำท่วมอุโมงค์ เออ เสี่ยงนะครับ สะพานนี่มันก็ข้ามไปข้ามมามันเลี้ยวขวาไม่ได้ เอ่อ กลับรถไม่ได้ ถ้าทำเป็นยูเทิร์นยกระดับเนี่ยมันได้สามอย่างเลย เออ มันจึงเขาจึงบอกว่าประหยัด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไง เออ ฉะนั้นช่วยกันคิดช่วยกันหาวิธีนะครับ เนี่ยถ้าทำแบบนี้ทำสะพานแล้วมาทำ มาทำยูเทิร์นมันก็เพิ่มทำให้แพงขึ้นไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ทำเป็น ทำยูเทิร์น ทำยูเทิร์นยกระดับสองข้างนี่ ประหยัดครับ แล้วสามารถยกเลิกไฟแดงได้สองแห่งเลย ทำสองตัว ไม่ต้อง เพราะห่างระยะห่างสองกิโลนี่ไม่ไกลนะครับ ถ้าเมืองนอกเนี่ยเขาเรียกวงเวียน วงเวียนเนี่ยก็เท่ากับตรงไหนมีจะผ่านกับรถก็ยกระดับ ตรงไหนที่ไม่มีถ้าเป็นทางตรงก็เป็นพื้นราบ ตรงไหนจะข้ามก็เป็นยกระดับ มันเหมือนวงเวียนเนี่ยอย่างเงี้ย มันเป็นเหมือนวงเวียน จึงยูเทิร์นได้ตลอดไม่มีปัญหาเรื่องรถติดเลยนะครับ ถนนสุขประยูรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมาบโป่งท้องคุ้งดอนหัวล่อ ทำยูเทิร์นยกระดับเนี่ย เอ่อตรงนั้นแค่สี่ตัว มาบโป่งก็ทำสองตัว ดอนหัวล่อกับท้องคุ้งก็สองตัว เอ่อยกเลิกไฟแดงสองแห่ง เอ่อแต่มาบโป่งมันห่าง ห่างก็ต้องทำสอง สองข้าง แล้วยูเทิร์นเกือกม้าเนี่ยมันมีคุณสมบัติพิเศษ คือเลื่อนไปทำตรงนอกชุมชน ตรงที่เป็นพื้นที่สีเขียว หรือว่าพื้นที่ที่สามารถเวนคืนได้ในราคาไม่แพงที่ไม่มีประชาชนเดือดร้อนอ่ะ เออ มันทำได้ เออ ถ้าทำแบบนี้ได้ ปัญหารถติดจะไม่มีเลย อย่างเราดูบางนาครับ สี่แยกบางนาน่ะเขาทำสองชั้นได้ ถ้า ถ้าตรงเนี้ยทำยูเทิร์นยกระดับข้างบน สะพานยกระดับอีกชั้นหนึ่ง ก็ไม่ต้องไปเวนคืน ทำสองชั้น ก็จะสะดวกแล้วก็ ง่าย ปัญหารถติดจะหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นบายพาสเป็นถนนมอเตอร์เวย์สายเจ็ดอะ ที่ตัดกับถนน โบราณอะเช่นถนนบ้านบึงชลบุรีสุขประยูรอะไรอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นให้เลือกนะครับเลือกแบบราคาประหยัดแล้วก็ประชาชนไม่เดือดร้อนคือยูเทิร์นยกระดับเกือกม้านะครับทำได้สะดวกแล้วก็ ดีครับครับขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ